วันนี้นะคะเรา มีคู่หูคู่ใหม่ในวงการบันเทิงเกิดขึ้นแล้วนะคะเรียกว่าคู่หูคู่ฮาคู่ใหม่
ค่ะ
คู่ใหม่จริงๆเพราะว่า
ค่ะ ก็คือเต๋อฉันทวิชช์ค่ะคู่ใหม่ไหมคะแต่คู่ฮาค่ะ
ค่ะ เออ
ก็คือโป๊ปชนวัฒน์ค่ะ
ค่ะ
คู่นี้เขาเป็นคู่หูคู่ฮาคู่ใหม่เต๋อกับโป๊ปค่ะ
เออ
ก็มาที่โต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ ก็เลยให้เต๋อถามโป๊ปว่าได้ดูอ่าไม่ใช่สิ
ร้อยเล่
ให้เต๋อพูดถึงโป๊ปถึงบทบาทคุณรามินในร้อยเล่ห์มารยาแล้วก็จะเป็นยังไงถ้าเต๋อสวมบทบาทเป็นคุณรามินในร้อยเล่ห์มารยา
อ่า อ่า
และให้เต๋อถามแทนใจคนดูค่ะว่า
ว่า
คุณรามินจะมีฉากถอดเสื้อไหมในละครไปชมค่ะ ได้ดูละครของพี่โบ๊ทเขาไหมคะพี่เต๋อ
ผมดูเฉพาะฉากที่มีคุณรามินนะ เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับคุณรามิน
รู้ด้วยว่าเขาชื่ออะไรในละคร
ครับเขามีการเล่นหูเล่นตาในรถแบบเนี้ยเอ๊ะเอ๊ะยักหลงยักไหลเออเออเออเล่นเออเล่นไปเล่นไปเพลินไหมเพลินไหมเพลินพอแล้วครับ
ในเรื่องเขารับบทเป็นใครยังไงเนี่ย
เขาเป็นทนายความนี่ครับใช่ไหมฮะเขาเป็นทนายความว่าความ
ผมเป็นไงการแสดงของผมคุณพูดมาเลยดีกว่าคนจากคนเขียนบท
โอ้ คือ โหการแสดงของคุณก็คือเป็นที่น่าประทับใจ เป็นแบบเขาจะมีโอ้โหเขามีฉากจำเยอะนะในเรื่องครับเออ
เช่น
ลองไปดูกันเอาเองเพราะว่าผมไม่อยาก spoil ไง
คุณเต๋อลองแสดงเป็นผมเป็นบท
ได้
รามุนในเรื่องให้ดูหน่อยสักเรื่องสักฉากหนึ่งแบบฉากเรียกเรียกนางเอกขึ้นรถให้ให้รีบขึ้นมาแต่ว่า
ละมุน ผมจำ โอ้โหฉากเออฉากนี้จำได้จำได้จ้ะ
มาซิลุ
กุ๊ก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 
เร็วมาเร็ว เออ
คุณเรียกนางเอกหรือเรียกไก่
เออเนี่ยต้องเรียกอย่างเงี้
เนี่ยเขาเล่นอย่างนี้
อ๋อเหรอฮะ
ยเออจริงนางเอกวิ่งตามมา
กุ๊ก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 เมียวเมียวเมียวผมรามิน เมียวเมียวผมรามินเองกุ๊กกุ๊กกุ๊กเมียวเมียวเมียว แค่ประมาณนี้ป่ะ
ไม่เหมือนเลยอ่ะเหมือนเหมือน
เหมือนไหม
เดะใช่ไหมล่ะ
ให้อะให้ให้
ฮะ คุณรามินจะมีฉากแบบถอดส่งถอดเสื้ออะไรไหมครับโชว์
เรื่องนี้อะครับก็
เป็นน้ำจิ้มฮะ
มีนิดหน่อย
เฮ้ย
love scene ฮะ love scene ใช่
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย โอ้ยดูเดือดไหม
ก็โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้เชื่อได้ไหมคะ
อันนี้เชื่อไม่ได้
โถ่เอ้ย
มีไหมจริงๆแล้วมีไหมคะ
นี่นะ
ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ก็มีนิดๆหน่อยๆนะฮะ
มีให้ลุ้นมีให้ลุ้น
มีให้ลุ้นนิดหน่อยด้วยนะฮะเรื่องของคุณเต๋อฮะที่เป็นผีนะฮะ
ไม่มีแบบ ครับ อ๋อครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เรื่องอะไรคะ
เดี๋ยวมีคุณบีช่วยด้วย
Help me คุณผีช่วยด้วยครับผม
โอ้ยคุณรู้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยคุณตามงานผมเหรอ
ผมตามคุณใช่ไหม
อ๋ออ๋อตบท้ายสักนิดนึง
โอเคครับ
ไม่นี่มันตบบั้นท้าย ตบท้ายตบท้ายว่าเออไปดูกันเยอะๆอ่ะผมตบท้ายด้วยเอ้ยเอ้ย อุ้ยแน่นนะ
เป็นไงคะ
โอ้โหคู่นี้
อยากตบท้ายบ้างไหมคะ
น่ารักอ่ะ
นะก็เรียกว่าเป็นคู่หูคู่ฮาคู่ใหม่จริงๆในวงการบันเทิงนะคะ